สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมโจ๊ก เกียรติยศเกียรติสูงส่งนะครับในรายการสิงห์ไอดอลครับ รายการที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้พวกเราทุกสัปดาห์เลยนะครับ วันนี้เนี่ยโจ๊กจะพาไปพบกับคนคนหนึ่งที่เป็นคนธรรมดา แต่ต้องบอกว่าเขาไม่ธรรมดาครับ และไอดอลของเราในวันนี้ที่ผมบอกไปนั่งอยู่ข้างผมแล้วครับ คุณบิว
Shall get 'em.
ถ้าพูดถึงชื่อบิวอนุรักษ์ หลายคนอาจจะงงว่าเขาเป็นใครทำอะไร แต่นี่ครับคือชื่อจริงๆของแม่บ้านมีหนวด ชื่อใน Facebook ที่มีคนติดตามถึง สองแสน กว่าคน กับ character อันโดดเด่นที่สร้างอารมณ์ขันและแรงบันดาลใจดีๆ ผ่านภาพถ่ายทั้งชุด สถานที่ และลีลาท่าโพสที่กินขาดจริงๆครับ ความแตกต่างและความโดดเด่นทำให้เขาได้รับรางวัล M Thai Top Talk About รางวัลที่คนกำลังพูดถึงทางอินเทอร์เน็ตมากที่สุดของปีนี้ไปครองครับ โกนหนวดไม่ได้เลยนะเนี่ย ไม่งั้นผิดชื่อเลย
ใช่พี่ไม่งั้นเสีย character อา
<laughs> โอเค เราก็ได้เห็นหน้าเห็นตาเขาในเรียกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กตลอดเวลาอย่างผมเนี่ย
อะฮะ
ผมไม่ได้กดไลค์เพจคุณ แต่ว่าจะชอบมีคนมาคลิกไลค์รูป แล้วเดี๋ยวนี้มันจะขึ้นใน news feed ไงใช่ไหมถ้าสมมติว่าเพื่อนเรา
อา เพื่อนเราไปคลิก
กดไลค์เออ
อะฮะ
ได้เห็นอยู่ตลอด ตอนนี้เลยเออเข้าไปกดไลค์ซะหน่อย หลังๆทนไม่ได้เจอบ่อย แล้วก็แบบว่ารูปมันก็ทั้งชื่อเพจทั้งรูปมันก็ฮาดีอะไรเงี้ยนะแล้วก็เข้าไปดู
อะฮะ
ตอนนี้ก็เป็นสมาชิกแล้วครับ เรียบร้อยครับ
ขอกราบขอบพระคุณ <chuckles>
อ่ะถามบิวหน่อยแล้วกัน ก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องแม่บ้านมีหนวดเนี่ยอยากจะถามว่าแบบตอนเด็กๆเนี้ยมีความฝันไหมอยากจะเป็นอะไร
ก็คือด้วยอาชีพทางบ้านเราก็จะมีทัศนคติว่า โอเค จบไปอาจจะต้องเรียนแพทย์เพื่อประกอบอาชีพไหม
เออ เออ
อาจจะต้องเรียนวิศวะเพื่อแบบ อ่า อย่างน้อยก็สามารถ ณ ณ จุดที่เราเป็นเด็กตอนนั้น คือวิศวะกับแพทย์มันคืออะไรที่ที่สุดแล้ว แต่
อืม
ก็พอโตขึ้นมาก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่ <chuckles> อา มันก็เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ จน จน จนตัดสินใจเรียนสถาปัตย์
แล้วเริ่มรู้ตัวเองตอนไหน
ว่าชอบสถาปัตย์
เออว่าชอบสถาปัตย์แล้วก็
เอ่อ ตอนเริ่มวาดรูปตั้งแต่ประมาณ ม. หนึ่ง ม. สอง มั้งพี่
อืม
คือบิวเป็นพวกเด็กกิจกรรมเรื่องเกี่ยวกับทำงานศิลปะประกวดตั้งแต่เด็ก ๆ อยู่แล้วอือฮึ
อืมก็ได้รางวัลรางวัลมาตลอด
ใช่ครับ ก็ได้ ก็ได้มาตลอด อือฮึ
อย่างนี้เท่ากับเรื่องหัวทางศิลปะเราก็ชัดเจน มีหัวอยู่แล้ว
เอ่ออา นิดหนึ่ง มีส่วนครับ
และอีกอย่างหนึ่งเรารู้ตัวเองตอนไหนว่าเราแบบว่า แบบไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตัว เงี้ย
ไม่ เราไม่ได้บอกใครว่าเราไม่ใช่ผู้ชาย เพราะเรายังไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง เราเป็นผู้ชายปกติ
โอ้โฮ ใส่ชุดเยอะกว่าใคร
แค่ชุดไง แค่ชุดเอง มันแค่ชุดไง เออเราก็เป็นปก
<laughs>
ผู้ชายปกติ ก็ ก็ปกติไม่มีอะไรไม่มีอาไม่มีอะไร
อ๋อปกติไม่มีอะไรเราเป็นผู้ชายแต่เราแค่อยากจะใส่ชุดให้มันแบบว่า
เป็นผู้ชายพี่ ถูกพี่
อลัง
มันอาจจะมีรสนิยมความชอบที่ไม่เหมือนผู้ชายทั่วไปแค่นั้นเองอา
อ๋อ อย่างงั้น อา โอเค ประมาณนั้นไป แล้วคือความฝันตอนเด็กๆก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็พ่อแม่ก็อยากให้เราทำงานมั่นคง
อา ใช
หมอวิศวะมันน่าจะใช่เราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพวกนั้นในตอนเด็กๆแต่สรุปแล้วเราก็มาเรียน
่ ใช่ ใช่ใช่ ณ ก็พอโตขึ้นเราเราเริ่มมีความชอบที่แบบพอได้เห็น
สถาปัตย์
พอได้สัมผัส ได้ ได้รู้สึกว่า เฮ้ย การประกวดวาดรูป หรือการประกวดวาดภาพเนี่ย มันทำให้เราแบบมีความสุขมาก
อืม
ณจุดนั้นก็เลย หัน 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 หันเหมาทางนี้โดยตลอด ตอน ตอนเรียนมัธยม อะฮะก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกเรียนตอนมหาลัยด้วยต่อเลย
อืม อืม แล้วเป็นไงครับ เข้าไปอยู่ในมหาลัยก็
ก็สนุกครับพี่ เป็น เป็น เป็นสิ่งที่เราได้เลือกมาแล้วว่าใช่ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่า เฮ้ย นี่แหละที่ ที่ ที่เรารอมาทั้งหมด
เท่ากับว่าเรียนไอ้สี่ปีจบมาแล้วก็ เอ๊ยต้องกี่ปีนะ
แฮปปีมาก
สถาปัตย์ห้า
เอ่อ บิวเรียนนิเทศศิลป์ครับ นิเทศศิลป์ใช่
นิเทศศิลป์
มันก็ สี่ ปีใช่
สี่ปี อ๋อ แฮปปี้ ปกติดี
มากพี่ มันทำให้เราเป็นนักออกแบบที่สามารถออกแบบอะไรได้หลาย ๆ อย่าง
อืม
กระทั่งการใช้ชีวิต
ช่วง ช่วงที่เราเรียนในมหาลัยเนี่ยมันใช่ช่วงที่เราเป็นแม่บ้านมีหนวดด้วยหรือยัง?
เอ่อ ตอนนั้นเป็นพี่ แต่ยังไม่ได้เปิดเพจ เพราะว่าเพจเราเพิ่งเปิดมาได้แค่ไม่ถึงปีอะ หกเจ็ด เดือน แปด เดือนได้มั้ง
อืม
แต่ว่าช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่ เริ่มมีความ เยอะขึ้นมาเรื่อย ๆ ก็คือ คือตัวแม่บ้านมีหนวดเนี่ยมันเป็นตัวเรานี่แหละ แต่เป็นตัวเราที่มีความเยอะ
อา
อ่า ทุกคนจะถามว่า อ้าว แล้วชีวิตจริงเป็นยังไง ชีวิตจริงหนักกว่านั้น
แล้วทำไมถึงต้องมีชื่อนี้ขึ้นมา ไอ้แม่บ้านมีหนวดเนี่ยอยู่ดีๆวันหนึ่ง
แม่บ้านมีหนวดมันคือ พอเราต้องเปิดเพจ แล้วเราแค่รู้สึกว่ามันต้องมีชื่อ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะแบบว่า
อืม
คนจะแบบว่าคลิกยังไง หมายถึงว่า
อา
เราก็นั่งคิดอยู่ว่า เอ๊ ชื่ออะไรดี เราก็เอาจากคาแรกเตอร์เรา
อา มีหนวดก่อน
มา
อาอย่างแรก
มีหนวดอา
อา
ทำเป็นแม่บ้าน อ่า ยังไงก็คิดกันต่อได้ อา
<chuckles>
ว่ากันไป
แม่บ้านมีหนวด เออ ฟังดูชื่อมันก็น่าดึงดูดอะนะ
อา มัน มัน มันเป็นอะไรที่ขัดแย้งนะพี่ รู้สึกว่า คือพอ พอตั้งชื่อไปมันก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอมานั่งนึกอีกที เออว่ะ แม่บ้านแต่มีหนวด
เออ
เอ๊ะ ยังไง
แล้วรูปแต่ละรูปพี่แกก็
<chuckles>
โอ้ จัดเต็มเสียแบบว่า
ก็ ก็สนุกไป
ไม่คลิกดูไม่ได้อะ มีช่วงที่ทำเพจแรกๆนี่มีรูปไหนที่มันทำให้แบบว่าแฟนเราเพิ่มขึ้นเยอะๆมากๆเลยไหม?
เออ จริง ๆ มันไหล ๆ พี่ มันไหลมาเรื่อย ๆ เพราะว่าคือ
แรกสุดมันเป็นยังไง?
แรกสุดคือรูปที่ถ่ายหน้ารถเบนซ์ แต่ว่า จอดอยู่หน้าบ้านแล้วน้ำท่วม แล้วเราใส่ชุดเหมือนว่ายน้ำตัววี แต่ว่ารูปนั้นคือเราไม่ได้ลง เพราะว่ามันน่าจะติดเซ็นเซอร์ เพราะมันค่อนข้างจะโหดมาก เราก็เลยไม่ได้ลง แต่คืออันนั้นคือเรา เรายังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้เปิดเพจนะ ตอนที่ถ่ายรูปเล่น
เออ
ๆ กันอา
เออ เก็บ เก็บรูปไว้ก่อน
เก็บรูปไว้ ก็คือ คือเรื่องของเรื่องที่เปิดเพจ คือเราถ่ายรูปแล้วแท็กหน้า wall เพื่อนเยอะ
เออ
แล้วพอแท็กปุ๊บ แท็กทีหนึ่งแบบ สี่ห้าสิบ คน อะไรอย่างงี้ คือเพื่อนในเฟซบุ๊กกี่คนเราแท็กหมด เพื่อนก็เริ่มมาด่าว่า "เฮ้ย ลองเปิดเพจไหม อย่างน้อยคนที่แบบว่าเขาชอบเขาก็เข้ามากดไลก์เอง" อย่างเงี้ย เพราะบางทีแบบ
อ๋ออ๋อพูดง่ายๆเพื่อนบอก
พอแท็กไปพอ
มึงอย่ามายัดเยียดกูเลยเผื่อใครชอบจะได้เข้าไปดู
อา ใช่ เพราะบางทีแท็กไปพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเขามาเห็นแล้วก็
<laughs> เขาก็ตกใจ
เฮ้ย <chuckles> นี่เพื่อนเหรอ อา เพราะว่ารูปมันค่อนข้างจะโหดอยู่
เออ รูปโหดอยู่จัดเต็มอยู่
มันก็เลยเลยเป็นที่มาของการเปิดเพจ
โอเค หลังจากเปิดเพจแล้วเดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อกับบิวแม่บ้านมีหนวดแล้วกันนะฮะ ในสิงห์ไอดอลครับ วันนี้ไอดอลของเราหนวดยาวมาก <laughs>
สนับสนุนโดย สิงห์